ในโลกที่หมุนเร็วด้วยเทคโนโลยี ยังมีภูมิปัญญาเก่าแก่ที่ยืนหยัดอยู่ในชุมชนเล็กๆ แห่งหนึ่งของโคราช ที่นี่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา เราจะพาคุณไปพบกับความหวานที่ไม่ใช่แค่รสชาติ แต่คือหัวใจของวิถีชีวิตท้องถิ่น หวานแท้ แน่นต้นตาล เก็บวันวานจากโนนไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่บ้านหลักร้อยค่ะตำบลโนนไทยนะคะ ตอนนี้เราจะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องของตาลโตนดโนนไทยนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับลุงสาวแนะนำตัวหน่อยค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่นี่
ผมนายจรูญเย็นหลักร้อยหรือลุงเสา
แล้วรายได้ล่ะคะลุงสาว
รายได้ก็ ตอนช่วงประมาณเดือน3เดือน5เดือนนี้มันจะได้ไปประมาณรายได้ก็ตกประมาณ 2,000 3,000 เนี่ย
ต่อวันนะคะโอ้รายได้ดีเลยนะคะ
ต่อวัน
ในเรื่องของการเก็บตาลนะคะเดี๋ยวจะให้ภูมิปัญญาของเรานะคะ แนะนำหน่อยค่ะ อุปกรณ์ในการเก็บ ตาลนะคะค่ะ เชิญค่ะ
ก็มีภาชนะนี่แหละครับ ลองทำได้เยอะเราก็ใช้ของใหญ่ทำได้น้อยแล้วก็ ใช้ของเล็กๆตามจำนวนที่มันจะได้ขึ้นมา
ค่ะนี่นะ
ครับ อันนี้คือสายโยงน้ำลง
สายโยงน้ำลง
สายโยงน้ำตาลลงอันนี้ก็เรียกไม้พระองค์
ไม้พระองค์นะคะนี่นะคะ
ตามบ้านนอกเราก็เรียกว่าไม้พระองค์
ไม้พระองค์อันนี้นะนี่อันนี้
แต่ครับ
องค์ คุณลุงสาวจะพาเราขึ้นเอาน้ำตาลยังไงนะคะเดี๋ยวเราชมเลยค่ะ ได้น้ำตาลสดมาจากต้นแล้วนะคะ ที่เราคุณพ่อนะคะ ได้ไปปีนขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลสดนี้ สามารถกินได้เลยไหมพ่อ
ได้เลยครับสามารถกินได้เลย
แล้วมันต้องไปทำพิธีอะไรก่อนกระบวนการอะไรก่อนไหมคะ
จะลอง จะเก็บไว้นานๆก็ไปต้มก่อน ต้มให้มันสุกก่อนให้มันเดือดก่อน
อยู่ได้เท่าไหร่คะนี่
อยู่ได้หลายวันใส่ตู้เย็นไว้อาจจะดีที่สุดเลย ถ้าใส่ตู้เย็นไว้จะสามารถอยู่ได้เป็น ครึ่งเดือนได้
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำตาลสดที่ได้จากต้นตรงนี้นะคะ เราไปทำกระบวนการอีกต่อหนึ่งเนาะอีกท่อหนึ่งเดี๋ยวไปดูกันค่ะ จากที่เราได้ไปเก็บนะคะ น้ำตาลสดจากต้นเนาะวันนี้เราก็มาบ้านคุณพ่อแล้วคุณพ่อใครนี่ แนะ
น
แฟน
<laughs>
แฟนเหรอ
ครับ
คุณแม่ชื่ออะไร สวยไหม
ชื่อ ยายแอล
ยายแอลนะคะ ยายแอลจะมารับช่วงต่อคุณพ่อนะคะ ในเรื่องของการทำน้ำตาลสดต้มน้ำตาลสดกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้ขั้นตอนอะไรคะเนี่ยคะคุณแม่
กองน้ำตาลจ้า
กรองน้ำตาลเนาะ
กองน้ำตาลจ้าจะต้มจ้า
โอ้เราเอาน้ำตาลที่เราได้จากต้นสดๆเมื่อกี้นะคะ มากรองกัดก่อนนะคะ
จ้า จ้า
ขั้นแรกเนาะค่ะโอเค
จ้าจ้ามากองก่อนจ้า
ค่ะ เราก็จะเอาพวก
ดอกตาลจ้า
ดอกตาลนะคะแม่ต่อไปไปทำยังไงเนาะแม่
นี่แหละจ้าก็จะกองแล้วก็จะมาเทใส่กระทะต้มเป็นน้ำซุปจ้า
อ่ะอันนี้เดือดแล้วใช่ไหมคะแม่
จ้าจ้าเดือดแล้วค่ะ
โอ้ต่อไปทำอะไรเนาะขั้นตอนต่อไป
ทีนี้ก็จะเอาไปโกงจ้ะ
อ่ะ
เอาไปโกง นะทีนี้ อ่ะกองผ้าขาวจ้านี่
อ่า
นี่เสร็จแล้วก็ ตลบผ้าออกลูกตลบผ้าออก ให้มันเหลือแต่น้ำมัน นี่แหละ
ค่ะแม่ปกติแล้วแม่ขายขวดละเท่าไหร่คะ
ขายขวดละ40 บาทค่ะ
โอ้40 บาท
ต่อขวดจ้ะ
โอ้
ยายก็ไปก็ต้มทุกวันก็ขายทุกวันนะจ้า
ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณยายแอลนะคะ ที่ให้หนูเนาะคุณครูนะคะ ได้มาเรียนรู้นะคะ เรื่องของการทำน้ำตาลสดนะคะ ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องการทำน้ำตาลแผ่นหรือหลักสูตรต่างๆ เพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะมาติดต่อคุณยายแอลเนาะหรือถ้าใครที่อยากจะเรียนรู้คุณยายแอลพร้อมไหมคะ
จ้า เข้าค่ะ
พร้อมเนาะ
จ้า
ให้มาเรียนรู้ได้เนาะ
จ้า
ค่ะมาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
จ้า
ในบ้านหลักร้อยนะคะ
จ้า จ้า
วันนี้ก็ขอลาตาบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
เออ